สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป หก พบกันอีกแล้วนะคะกับรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ แล้ววันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องอาหารและสารอาหารค่ะ วันนี้มาในตอนอาหารและสารอาหารสองค่ะ เกี่ยวจะเป็นเกี่ยวกับอาหารที่เรารับประทานนะคะ อ่ะค่ะ เริ่มต้นนะคะก็จะเป็นภาพค่ะ อันนี้เป็นภาพแสดง ปริมาณอาหารที่ควรจะได้รับในแต่ละวันนะคะ ตามวัยต่างๆนะคะ อ่ะดูภาพแรกค่ะ อันนี้นะคะ จะอยู่ในกลุ่มของผู้สูงอายุเด็กอายุ หกถึงสิบสาม ปี นักเรียนก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ผู้หญิงวัยทำงานค่ะ อ่ะ ที่ครูพูดมาเนี่ยเขาจะต้องการพลังงานจากอาหาร หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันค่ะ ซึ่งจะได้จากอาหารตามนี้ค่ะ อ่ะ และกลุ่มต่อไปค่ะ กลุ่มนี้นะคะ กลุ่มนี้เป็นวัยรุ่นทั้งชายและหญิง แล้วก็ผู้ชายวัยทำงานค่ะ จะต้องการพลังงานจากอาหารมากขึ้นจากเมื่อกี้ก็คือ สองพัน กิโลแคลอรี่ต่อวัน และกลุ่มสุดท้ายค่ะ เป็นกลุ่มผู้ใช้แรงงานทั้งชายและหญิงนะคะ ต้องการต้องการพลังงานมากขึ้นอีกค่ะ ก็คือ สองพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน คราวนี้นักเรียนมาดูนะคะ ปริมาณข้าวแป้ง อ่ะ กลุ่มแรก แปด ทัพพี กลุ่มที่นักเรียนอยู่นั่นเอง สิบ ทัพพี สิบสอง ทัพพี ข้าวแป้งเนี่ยให้อาหารที่ให้สารอาหารที่ชื่อว่าคาร์โบไฮเดรตนะคะ ซึ่งเป็นสารอาหารที่ให้พลังงาน ในกลุ่มที่ต้องการพลังงานมาก ก็จะต้องทานในปริมาณที่มาก ก็คือ สิบสอง ทัพพี สำหรับนักเรียนต้องการน้อย ก็แค่ แปด ทัพพี เห็นไหมคะ จะเรียงลำดับขึ้นไปเรื่อยๆ ต่อไปในกลุ่มของพืชผัก จะเป็นสารอาหารประเภทเกลือแร่และวิตามิน ทั้งเนี้ยเขาไม่ให้เขาไม่ให้พลังงาน แต่ก็ให้ประโยชน์นะคะ ก็จะอยู่ในปริมาณที่ใกล้เคียงกัน ก็คือประมาณ สี่ถึงหก ทัพพีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นผลไม้ค่ะ แต่เขาบอกว่าต้องเป็นผลไม้หวานน้อยนะคะ เพราะในที่นี้ถ้าหวานมากๆ มันจะมีปริมาณน้ำตาล ซึ่งน้ำตาลเนี่ยกลับไปอยู่ในกลุ่มเดียวกับข้าวและแป้งค่ะ อ่ะ ในส่วนของผลไม้เนี่ยก็จะอยู่ใกล้เคียงกันก็คือ สามถึงห้า ส่วน อ่ะ ต่อไปนะคะ เนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์ให้สารอาหารประเภทโปรตีนค่ะ ซึ่งเป็นสารอาหารที่ให้พลังงาน คราวนี้ แต่ละช่วงวัยเนี่ย ต้องการพลังงานต่างกัน ปริมาณโปรตีนที่ควรได้รับก็เลยต่างกันไปด้วย อันนี้หกนะคะ หกช้อนทานข้าว เก้าช้อนทานข้าว สิบสองช้อนทานข้าวค่ะ แล้วก็สุดท้ายนม นมก็อยู่ในโปรตีนเหมือนกันค่ะ อ่ะ แต่สังเกตนะคะ อยู่ปริมาณใกล้เคียงกัน หนึ่งถึงสอง แต่คราวนี้ในช่วงวัยนักเรียนเนี่ย อ่ะ อย่างนักเรียนนะคะ ถือว่าจะจัดว่าเป็นวัยเด็กอยู่ แล้วก็วัยผู้สูงอายุเนี่ย ต้องการสารอาหารจากนม ก็อาจจะเป็นเพิ่มเป็นสองแก้ว อ่ะ ซึ่งมากกว่าตรงนี้นะคะ อ่ะ ดูนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้สรุปอีกครั้งหนึ่ง เนี่ย สองอย่างเนี้ย เป็นสารอาหารที่ให้พลังงานค่ะ ก็จะได้รับในปริมาณที่แตกต่างกันนะคะ ดังนั้นนะคะ จากอันเนี้ยที่เราดูภาพนี้แล้ว ก็ทำให้เราทราบว่าเราหรือทุกๆคนเนี่ย ควรรับประทานอาหารให้ได้สัดส่วนที่เหมาะสมกับเพศ อายุ วัย และก็การทำงานค่ะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ภาพนี้เป็นภาพธงโภชนาการค่ะ อ่ะ ดูนะคะ ธงโภชนาการ เป็นรูปร่างเหมือนสามเหลี่ยมนะ ข้างบนจะเป็นฐานกว้าง ข้างล่างเป็นยอดแหลมค่ะ อันเนี้ยเขาทำเป็นธงโภชนาการเพื่อจะให้นักเรียนเปรียบเทียบสัดส่วนจากพื้นที่ อ่ะ ดูนะคะ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เขาแบ่งตรงนี้หนึ่งส่วน ตรงนี้ส่วนที่สอง ตรงนี้ส่วนที่สาม และส่วนที่สี่ จะเห็นได้ว่า จะเห็นได้ว่าเนี่ยค่ะ ส่วนแรก ส่วนแรกเนี่ยนะคะ เป็นส่วนที่มีพื้นที่มากที่สุดเลย แสดงให้เห็นว่าเราจะต้องทานอาหารเหล่านี้ปริมาณมาก อ่า ต่อไปค่ะ ในกลุ่มนี้ส่วนที่สองเป็นพวกผักและผลไม้ ต้องทานในปริมาณที่น้อยกว่าสัดส่วนของข้าวและแป้งคาร์โบไฮเดรตเนี่ยน้อยลงมาหน่อยหนึ่ง ต่อไปโปรตีนก็จะน้อยลงมาอีกหน่อยหนึ่ง และในส่วนสุดท้ายส่วนเนี้ยคือส่วนที่ควรรับประทานเพียงเล็กน้อย ก็จะเป็นพวกน้ำมันน้ำตาลเกลือหรือพวกเครื่องปรุงต่างๆนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งธงโภชนาการเนี่ยเป็นสื่อชนิดหนึ่งที่ช่วยอธิบายเกี่ยวกับสัดส่วนการรับประทานอาหารที่เหมาะสม ให้เราได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากที่สุดนะคะ อ่ะ อธิบายทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนเนี้ยพื้นที่แรกที่ครูบอกว่ามีพื้นที่มากๆ เขาให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตค่ะ เราจะต้องรับประทานในหนึ่งวันเนี่ยปริมาณมากที่สุดนะคะ อ่ะ รองลงมาก็จะเป็นในส่วนของผักผลไม้ ซึ่งให้สารอาหารที่ชื่อว่าเกลือแร่และวิตามินค่ะ อันนี้ก็ทานทานปริมาณน้อยกว่าคาร์โบไฮเดรตเล็กน้อยค่ะ อ่า ในส่วนที่สามเป็นโปรตีนนะคะ ซึ่งเป็นโปรตีนจากนม แล้วก็โปรตีนจากเนื้อ เนื้อสัตว์ ไข่ ถั่วงา นะคะ พวกถั่วเมล็ดแห้งนะคะ ก็จะต้องการให้ได้รับในระดับที่น้อยกว่าผักและผลไม้อีกนิดหน่อยนะคะ และในส่วนสุดท้ายเป็นพวกไขมันและเครื่องปรุงต่างๆเนี่ย ควรกินเพียงเล็กน้อยนะคะ อ่ะค่ะ คราวนี้มีภาพมาให้ดูอีกแล้วค่ะ ภาพนี้เป็นภาพจานอาหารค่ะ ลองดูนะคะ จานอาหารเนี่ยเขาแบ่งเป็นวงกลม จริงๆเขาจะแบ่งเป็นสี่ส่วน อ่ะ เขาแบ่งเป็นสี่ส่วนนะคะ อ่ะ สองส่วนนี้ให้เป็นพวกผักและผลไม้สองส่วนเห็นไหมคะ แล้วก็เอาเป็นคาร์โบไฮเดรตหนึ่งส่วน โปรตีนอีกหนึ่งส่วน เขาบอกว่าจานเนี้ยเหมาะสมสำหรับหนึ่งมื้ออาหารนะคะ อ่ะ ดูส่วนแรกค่ะ ผักและผลไม้สองส่วนเนี่ย ให้สารอาหารที่ชื่อว่าเกลือแร่และวิตามินค่ะ อันนี้ไม่ให้พลังงานนะคะ แต่ว่าเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายนะคะ ช่วยในระบบขับถ่ายนะคะ นี่ค่ะ มีอยู่ในพวกพืชผักผลไม้ต่างๆ ต่อไปนะคะ ส่วนนี้หนึ่งส่วนเป็นพวกสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตค่ะ ก็จะอยู่ในพวกข้าวแป้งเผือกมันนั่นเองนะคะ ก็ควรทานในปริมาณที่น้อยกว่าผักและผลไม้ค่ะ อ่ะ และอีกหนึ่งส่วนค่ะ เป็นส่วนของโปรตีนค่ะ อ่ะ ในภาพนี้เขาเป็นเนื้อสัตว์นะคะ ก็ได้เหมือนกัน อ่ะ และที่สำคัญค่ะ เขาบอกอีกว่าควรดื่มน้ำด้วย ดื่มน้ำต่อวันเนี่ยอย่างน้อยก็ควรจะแปดแก้วนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ ที่ต้องเน้นย้ำมากๆเลยคือปริมาณที่ต้องทานน้อยๆเนี่ยคือพวกน้ำมันน้ำตาล เครื่องปรุงต่างๆเนี่ยทานได้แต่ต้องปริมาณที่น้อยๆนะคะ อ่ะค่ะ ตัวอย่างอาหารในหนึ่งมื้อค่ะ อ่ะ อันนี้นักเรียนเคยรับประทานกันไหมคะ คืออะไรเอ่ย อ่ะ ใช่แล้วค่ะ ข้าวมันไก่ นักเรียนหลายคนชอบด้วยซ้ำนะคะ อ่ะ ใช่แล้วมันคือข้าวมันไก่ค่ะ มาดูกันค่ะ สิ่งที่ครูชี้มาอันแรกคือตัวข้าว ข้าวมันไก่นักเรียนเคยทานนะ ข้าวเนี่ยมีคาร์โบไฮเดรตอยู่ ให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต แต่ตัวข้าวมันไก่เนี่ยมันจะมันๆ เพราะมันมีส่วนของไขมันอยู่ด้วย และซึ่งไขมันเนี่ยครูเน้นย้ำไปแล้ว ว่าควรทานในปริมาณที่มันน้อย น้อยมากเลย อ่ะ ต่อไปค่ะ ส่วนนี้ค่ะ ไก่ ไก่ก็คือเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์เขาให้สารอาหารชื่อว่าโปรตีน แต่ส่วนใหญ่เวลาเราสั่งข้าวมันไก่นะคะ เนื้อหนัง เนื้อหนังด้วยค่ะ ส่วนหนังเนี่ยแหละค่ะ ให้สารอาหารชื่อว่าไขมันด้วย ซึ่งทานมากไม่ดีนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ พืชผัก อ่ะ ก็ให้เกลือแร่และวิตามินค่ะ ถ้าเทียบกับสัดส่วนอาหารเมื่อกี้นี้ เขาบอกว่าเกลือแร่และวิตามินเนี่ยควรสองส่วนในจาน โปรตีนควรหนึ่งส่วน คาร์โบไฮเดรตควรหนึ่งส่วน อ่ะ จากภาพเนี้ย นักเรียนคิดว่าสัดส่วนเหมาะสมหรือไม่คะ อ่ะ ถ้าความคิดครูนะ ครูคิดว่าสัดส่วนยังไม่เหมาะสมค่ะ นักเรียนดูนะ ข้าวเนี่ยเต็มจานเลย ทั้งๆที่เมื่อกี้เนี้ยเราดูแล้วข้าวควรแค่หนึ่งส่วนในจานเองควรนิดนึง ก็พอแล้วนะคะ สำหรับหนึ่งมื้อนะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ปริมาณไขมันเป็นอย่างไร แน่นอนค่ะ ข้าวมันไก่ ไขมันมีทั้งอยู่ในข้าว แล้วก็อยู่ในหนัง หนังไก่เนี่ยค่ะ ไขมันมากไปหน่อย ก็ไม่เหมาะสมนะคะ อ่ะ แล้วจะปรับอย่างไรให้เหมาะสม อ่ะ ถ้าดูจากภาพเนี่ย สิ่งแรกที่ต้องปรับคือปริมาณข้าว หรือถ้าเป็นอาหารที่ทำเอง ก็ไม่ควรใส่ เอ่อ น้ำมันมาก อ่ะ ตัวโปรตีนนะคะ หนึ่งส่วนก็น่าจะได้อยู่ อันนี้นะ แต่อาจจะบอกเขาว่า อ่า ไม่เอา ไม่เอาหนังนะคะ เพื่อ เพื่อลดปริมาณไขมันนะคะ แล้วก็ควรเพิ่ม เพิ่มพวกพืชผักหน่อย เพื่อเพิ่มปริมาณของเกลือแร่และวิตามินนะคะ จึงจะเป็นอาหารที่เหมาะสมในหนึ่งมื้อนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้นะคะ นักเรียนบางคนเห็นแล้วหนูไม่ชอบเลยอ่ะ มันมีผักนะคะ อันนี้เป็นข้าวน้ำพริกผักต้ม อ่ะ มีไข่ต้มให้ด้วย ลองดูนะคะ นะคะ ข้าวคาร์โบไฮเดรต อ่ะ ปริมาณข้าวที่เขาให้มา นักเรียนคิดว่าเหมาะสมไหม จากรูปจานที่เราดูเมื่อกี้นี้ ว่าคาร์โบไฮเดรตอ่ะควรมีหนึ่งส่วนในจาน ถ้าแบ่งจานออกเป็นสี่ส่วนนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ โปรตีนนี่โปรตีนเราได้จากไข่ อ่ะ ก็ควรมีอีกหนึ่งส่วนในจานนะคะ ต่อไปค่ะ อ่ะ ในน้ำพริกแล้วก็ในผักเนี่ย ให้เกลือแร่และวิตามิน ควรมีสองส่วนในจาน อ่ะ ช่วยกันวิเคราะห์นะคะ สัดส่วนเหมาะสมหรือไม่ เออ อันนี้ในความคิดครูคือ ครูคิดว่าเหมาะสมแหละ เป็นสัดส่วนที่คล้ายกับจานเมื่อสักครู่นี้เลย จานก่อนหน้านี้ที่เราแบ่งเป็นสี่ส่วน มีครบและคาร์โบไฮเดรตหนึ่งส่วนนี่ประมาณ ประมาณเท่านี้เองคาร์โบไฮเดรตนะคะ โปรตีนอีกหนึ่งส่วนก็แค่นี้เอง และครึ่งหนึ่งเลย ครึ่งหนึ่งของจานก็คือสองส่วนเนี่ย เป็นเกลือแร่และวิตามินนะคะ อ่ะ ปริมาณไขมันเป็นอย่างไร อันนี้ดูดูไปแทบจะไม่มีไขมันเลย หรืออาจจะมีน้อยมาก ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ อ่ะ ปรับอย่างไรให้เหมาะสม อาหารจานนี้ครูว่าเหมาะสมอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องปรับ แต่อาจจะปรับตรงที่นักเรียนบางคนไม่ชอบทานผัก ประเภทนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นผักที่นักเรียนสามารถรับประทานได้ หรือไม่อยากรับประทานผักมากขนาดนี้ เปลี่ยนเป็นผลไม้ก็ได้นะคะ แต่ต้องเป็นผลไม้ที่ไม่มีรสหวานมากเกินไป ไม่งั้นจะไปเพิ่มปริมาณของคาร์โบไฮเดรตอีกนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายแล้วมอบหมายงานค่ะ วันนี้นะคะจะให้นักเรียนศึกษาบทเรียนเรื่องสารอาหารพลังงาน และสัดส่วนของอาหารค่ะ จากหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ป หก เล่มหนึ่งนะคะ หน้าที่ สิบถึงสิบสี่ ค่ะ และก็คลิปวิดีโอนี้นะคะ จากนั้นค่ะ ให้นักเรียนวาดภาพการจัดอาหารสำหรับตนเองหนึ่งมื้อนะคะ อะไรก็ได้นักเรียนอยากทานอะไร วาดมาระบายสีให้สวยงาม แล้วก็ชี้บอกว่าอาหารของนักเรียนในจานนั้นน่ะ ให้สารอาหารอะไรบ้าง แล้วก็ตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะ ว่าสัดส่วนเหมาะสมหรือไม่ในหนึ่งมื้อ ปริมาณไขมันนั้นเป็นยังไง แล้วก็ปรับอย่างไรให้เหมาะสมค่ะ ไปดูตัวอย่างเลยค่ะ อ่า เหมือนเดิมค่ะ หน้าสมุดนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยค่ะ ขึ้นเลยค่ะ อาหารของฉันในหนึ่งมื้อ แค่หนึ่งมื้อนะคะ นักเรียนเลือกเลยมื้อไหนก็ได้ เช้าก็ได้ กลางวันก็ได้ เย็นก็ได้ อยากทานอะไรวาดไปเลยค่ะ ตัวอย่างเป็นอะไรเอ่ยนักเรียน อันนี้คือผัดไทยนะคะ อ่ะ อันนี้ครูยังครูวาดแล้ว ครูวาดรูปเรียบร้อยแล้ว แต่ครูยังไม่ได้ระบายสี สำหรับนักเรียนไม่จำเป็นต้องวาดผัดไทยนะ วาดอาหารอะไรก็ได้ในหนึ่งมื้อ หรือในในในหนึ่งมื้อนั้น นักเรียนดื่มน้ำผลไม้ด้วย อ่ะ ดื่มน้ำเปล่าด้วย วาดเติมไปได้เลย พร้อมระบายสีนะคะ จากนั้นค่ะ ชี้บอกว่าแต่ละส่วนประกอบในอาหารนั้นน่ะ ให้สารอาหารอะไร อ่ะ ดูตรงที่ครูชี้นะคะ ครูชี้ที่กุ้งนะ กุ้งก็เป็น เป็นเนื้อสัตว์ ให้สารอาหารประเภทโปรตีนนะคะ เอาตรงส่วนเนี้ย มะนาว อ่ะ ให้สารอาหารอะไร ก็ต้องใส่ไป อ่ะ ตัวเส้นให้สารอาหารอะไร อ่ะ ตัวผักให้สารอาหารอะไร อย่างเงี้ยนะคะ แต่ของนักเรียนไม่จำเป็นต้องเป็นผัดไทยนะ ค่ะ เสร็จแล้วตอบคำถามค่ะ คำถามข้อแรกคือ สัดส่วนเหมาะสมหรือไม่ อ่า โดยเทียบกับที่เราดูสัดส่วนที่เหมาะสมในหนึ่งมื้อนะคะ อ่า ที่ครูได้สอนไปแล้วที่มีจานหนึ่งใบแบ่งเป็นสี่ส่วน ควรจะเป็นคาร์โบไฮเดรตหนึ่งส่วน ควรจะเป็นพืชผักหรือสารหรือสารอาหารประเภทเกลือแร่วิตามินสองส่วน แล้วก็โปรตีนหนึ่งส่วน อ่ะ อันนี้ตรงไหม ต่อไปค่ะ ปริมาณไขมันเป็นอย่างไร ก็คือมากหรือน้อยนั่นเอง และข้อสุดท้ายค่ะ ปรับอย่างไรให้เหมาะสมค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็ขีดเส้นใต้ปิดให้เรียบร้อยนะคะ ให้นักเรียนทำงานให้เรียบร้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ